ส่วนเทศกาลมิดไนท์สงกรานต์หาดใหญ่นะคะที่ปีนี้หลายคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่ายิ่งใหญ่สมกับการเป็นเมืองท่องเที่ยวหลักของพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างปรากฏว่าเทศกาลสงกรานต์ปีนี้นะคะเรียกว่าไม่ได้ทำให้ใครหลายคนผิดหวังเลยค่ะเพราะว่านักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและก็ชาวต่างชาติเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวจนล้นโรงแรมเต็มเศรษฐกิจในพื้นที่กระเตื้องขึ้นค่ะ บรรยากาศงานหาดใหญ่มิดไนท์สงกรานต์ปีนี้นะคะที่จัดขึ้นบริเวณใจกลางเมืองหาดใหญ่เรียกว่าคึกคักกันตั้งแต่ก่อนเริ่มงานเลยนะคะเพราะว่ามีการเริ่มเล่นน้ำกันมาตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด เมษายน สิบสอง เมษายน สิบสาม นะคะเรียกว่าในพื้นที่เนี่ยนักท่องเที่ยวโดยเฉพาะชาวมาเลเซียสิงคโปร์ที่เดินทางเข้ามาในบ้านเราต่างร่วมเล่นน้ำสงกรานต์เพราะว่าการจัดกิจกรรมมิดไนท์สงกรานต์งดการจัดกิจกรรมในช่วงการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า เป็นเวลา สาม ปีค่ะปีนี้เป็นปีแรกนะคะที่จัดขึ้นหลังจากที่สถานการณ์โควิดคลี่คลายแล้วก็หน่วยงานความร่วมมือจากหลากหลายภาคส่วนทั้งในส่วนของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเทศบาลนครหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะคะทั้งภาครัฐภาคเอกชนหน่วยงานธุรกิจต่างๆร่วมกันจัดขึ้น เพื่อที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่นะคะและที่สำคัญเป็นการเรียกความเชื่อมั่นจากนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะคะที่ถือว่าเป็นนักท่องเที่ยวกลุ่มหลักของพื้นที่จังหวัดสงขลาให้เข้ามาท่องเที่ยวบ้านเราก็อย่างที่เห็นในภาพนะคะว่าปีนี้เนี่ยบรรยากาศการเล่นน้ำในพื้นที่เนี่ยว่ากันว่าหลายคนค่ะที่ไปท่องเที่ยวเล่นน้ำที่นี่นะคะโดยเฉพาะย่านถนนเสน่หานุสรณ์ใจกลางเมืองหาดใหญ่ปีนี้เนี่ยก็มีการจัด เวทีนะคะมอบความสุขให้กับนักท่องเที่ยวได้ถึงสี่เวทีด้วยกัน รวมไปถึงก็ยังมีการจัดปาร์ตี้โฟมนะคะที่ให้เหล่าบรรดานักท่องเที่ยวคนเล่นน้ำเนี่ยได้ชุ่มฉ่ำกันด้วยซึ่งทางด้านของหน่วยงานด้านธุรกิจการท่องเที่ยวนะคะระบุว่าเทศกาลสงกรานต์ปีนี้ ห้องพักในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่และก็ใกล้เคียงเต็มตลอดเลยนะคะตั้งแต่ช่วงวันที่ สิบสอง สิบสาม แล้วก็ สิบสี่ ทำให้ธุรกิจนะคะแล้วก็รายได้ที่เกิดขึ้นจากอานิสงส์การท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลสงกรานต์เนี่ยเรียกว่าได้รับอานิสงส์ไปพร้อมๆกันและที่สำคัญงานนี้นะคะถือว่าเป็นอีกการเรียกความเชื่อมั่นของนักท่องเที่ยวนะคะที่เดินทางเข้ามาบ้านเราให้ทุกคนนะคะได้คิดว่าหาดใหญ่กลับมาแล้วแล้วก็ที่สำคัญก็คือความพร้อมการเป็นเมืองท่องเที่ยวหาดใหญ่ยังคงอยู่นะคะซึ่งงานนี้เนี่ยก็เรียกว่ากลับมาพูดถึงกันอีกครั้งหนึ่งโดยเฉพาะงานนี้เนี่ยบอกว่าเป็นงานที่ตอกย้ำค่ะว่าหาดใหญ่ยังไม่ตายแล้วก็หาดใหญ่กลับมาแล้วค่ะ